สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ตอกแต๊กนะคะ
น้องไก่หนึ่งจานได้ ค่ะแล้วก็
สั่งตรงไหนคะ
ตลาดนัดคลองลัดมะยมนะคะ
อุ้ย เธอแม่หญิงเชิญรับคิวก่อนค่ะนะคะ แล้วก็เลือกหมายเลขเลยค่ะลูกโอนใครก็โอนไปเลย 1,500 1,800 2,000 เนาะ
ดูนะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะลูกค้า มารอกันเต็มเลยนะคะ ทุกคน
แกแต่งมาฆ่าฉันเหรอ
ไม่ไปงานบวชมา
อ๋อเหรอ
นี่ค่ะ
อุ้ยพระไม่กระเจิงหมดเหรอแก แต่งในงานบวชแต่งขนาดนี้เลยเหรอเออสวยเนาะ
นี่นะคะบรรยากาศทางร้านนะคะ
เบา
ทางนู้นก็เป็นตลาด
ฮะเบาแล้วเหรอ
เบามาก
นัดคลองลัดมะยมนะคะ
วัดไหนวะ
แถวบ้าน
วัดไหนเหรอวัดแถวบ้าน
วัดแสงวัดแสง
วัดแสง ไปงานบวชแต่งกับปานีบอก
นี่ค่ะ น้ำปลาร้าก็มีนะคะ สั่งสนใจสั่งน้ำปลาร้าได้นะคะ
แกงานบวชเขาอย่างเงี้ยดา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 
อยากตำอร่อยอร่อยเหมือน
ดา อุ้ยกูบ่เคยยื่นบอกอันนี้เด้อสวัสดียาย สบายดีบอกเดี๋ยวลูกจะคนอะไรเยอะเนี่ย ฮะว่าได้บอก คนละคนบอกเขาว่าคอยว่าพิษ
คนเดียวกันแหละ
อ๋อประมาณนี้ได้ลูกบอกโอเคเอาว่าเป็นอย่างบอกพีชแล้วยายเด้อร่างพีชก็โทรได้หลาย เรางามแหม เอาคิวกัน ที่รัก
นี่ไงเอามาแล้ว
เอามาแล้ว เขาเอาล่างเอาแล้ว ว่าได้ไปน้ำกันบ่เนี่ย มาด้วยกัน
ไปรับ
ไปรับ
ก็วันนี้ไปตามที่ตรงนั้นก็ใกล้บ้านอ่ะ
เดี๋ยว ไปรับนางใช่ไหม
ไม่ตอนแรกไปที่บางจากอ่ะแวะเข้าไปยังตามอยู่เลยอีกแป๊บนึงดูไลฟ์เอา
อันนี้ตำข้าวโพดหมูยอนะคะ
ใช่
นี่
ไปกินที่บางจากสักหน่อย
มานี่แหละมานี่แหละ
หมูยอน่าทานมากเลยนะคะ ดูนี่
ของพี่สาวคนสวยจ้า
พี่สาวคนสวยนะคะ
แล้วก็ปูม้ากุ้งแคงยอ
ผมมากุ้งแคงยอนะครับ
นี่
นี่ก็ลูกค้าประจำมีแต่ประจำประจำนี่ยายนี่ก็ประจำ
อ๋อจ้ะ
ประจำเยอะนะครับร้านนี้
แสดงว่าสุดยอดมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยมาก
ยังนี่ไงเหลือพี่จะตักอยู่
ลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นหมดแล้ววันนี้ไม่ทันเธอ หมูมี่จ้าถามละเอียดย่างแพ้ไหม หาศูนย์แพ้แก่ไหม
เดียวก็มีนะ
ไม่ก็เห็นขาย
ร้ายเออก็ใช่ไงแกอย่าเพิ่งงอนนะสิลูกชิ้นหมดแล้วทอดไม่ทันวันนี้หมดจริงๆขายดีมาก
มีแต่ลูกค้าประจำนะคะ
กินหมู
ที่แวะเวียนเข้ามานะ
ขอน้ำแบบน้ำยังหมดอ่ะเธอ
ติดใจในความอร่อยนะคะ รสชาติดีเนาะ
เอาหมูก็ได้เอากินหมูเออน่ารักเห็นไหมลูกค้าร้านนี้น่ารักนะมีอะไรก็กินอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่มีอะไรให้กินแล้วเออเจอเลิศ
นี่ค่ะ
ไก่ปู่สวยมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
ปู่สวย
พูด
อ้าวดูคนทำหน่อยจ้า
นี่ค่ะปู
ดูคนทำหน่อยฉันหมักขนาดเนี้ย
ตัวใหญ่มากเลยนะ
อะไรนะ
ปู่สวย
ฮะ
ปู่สวย
อ๋อปูสวยกูคิดว่าหมักหมูสวย
ไม่ใช่ปู่สวย
<laughs>
ร้าย เอาข้าวเหนียวไปให้ลูกค้าก่อนที่ก้อยคนนี้ที่คนสวยคือหิวเออเลิศเลิศสลัดแม่งอ่ะหน้าเขาก่อนหน้าเก็บรู้สิล่ะ
อดมาเพื่อจะมากิน
เมื่อเช้าไปมาแล้วกับลูกกับหลาน
นี่ค่ะ ตำหมูยอปูม้าแล้วก็
ไม่ค่ะอันนี้เหลาค่ะ
กุ้งสดนะคะ
เกาเหลา
เช้าเหลาปูม้าหอยแครงกุ้งสดค่ะ
เหลาปูม้าหอยแครงกุ้งสด
เกาเหลา เกาเหลานะครับ
เท่าไหร่คะจานนี้เจ๊
จานนี้390 รับประกันหอยสดทุกอีไม่สดเอามาคืนเลยค่ะ
390นะคะ
อ่า
ไม่สดเอามาเฟี้ยงเลย
รับประกัน รับประกันหอยสด
อร่อยนะคะ
แต่ครั้งที่แล้วก็สดนะ
100%
ฮะ
ครั้งที่แล้วก็สดนะเสาร์ที่แล้วอะที่แจ็คบอกให้
เดี๋ยวขอโทษค่ะเขาพูดถึงณปัจจุบันเขาไม่เคยพูดถึงอดีตที่ผ่านมาโอเคไหม
น่ากินนะคะ
ไม่ใช่พูด
ขอเรียกคืนค่ะเหมือนเชฟโรลไม่ใช่ไม่พาดพิงขอเรียกคืนปูอะไรวะ อะไรสักอย่างปูม้าไข่
มาทีไรก็สดทุกทีไม่มีไม่สดอ่ะ
นี่พี่คนสวยพี่คนสวยพี่คนสวยนั่งอยู่คนนั้นแล้วก็กลับบ้านแยกนะปูม้ากุ้งยอแยกจากปูม้ากุ้งยอแยกค่ะปูม้ากุ้งยอแยกแยกยอค่ะ
ปูม้ากุ้งยอแยก
มากุ้งยอแยกนะเมนู
แยกยอแยกยอนะคะ
เนี่ยน้ำปลาร้า
แยกยอ
ขวดเท่าไหร่คะน้ำปลาร้า
3 ขวด 100ค่ะ
3 ขวด 100 นะคะ
แต่ด้านหน้าบ้านขวดละ50นะเพราะว่ามันค่าจัดวางมันแพง
อ๋อหน้าบ้าน
แต่หลังบ้าน3 ขวด 100
หลังบ้าน3 ขวด 100นะคะเนี่ย
แต่แล้วแต่ลูกค้าจะเอาด้านไหนก็ได้
อยากตำอร่อยอร่อยเหมือนเจ๊ตกแตกนะคะนี่ค่ะ
ฮะ
น้ำปลาร้า3 ขวด 100นะคะสามารถสั่งได้นะคะ
น้ำปลาร้า3 ขวด 100นะครับ3 ขวด 100
ใช่ใช่ ผิวตอตอสวยมากเอ้าก็กินยาเยอะเนาะ อร่อยไหมเธอนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอได้ค่าโฆษณาฉัน
ป้าซื้อแท็กซี่ให้ด้วย
ทำดีครับเกาเหลา
นี่เธอรู้ไหมอาทิตย์ก่อนฉันหมักหมูแล้วฉันจะไปเที่ยวใช่ปะโดนด่าเลยยับเลย
เหลาขายดีนะคะ
ว่าอะไรนะโฆษณาหมูแดดเดียวแล้วหมูไม่ทันไงเธอ เราก็ต้องไปบ้างแหละเนาะเหมือนเธอนี่แหละไปงานบวชอย่างเงี้ย งานสังคมเราก็ต้องไปนะ หมายเลขร้อยเท่าไหร่วะ102ขอกลับเรียนเชิญค่ะ
102 นะครับ
ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าคะปลาร้าพอดีเนาะ
102หมดแล้วครับ
ตำกุ้งแคงยอ
ตำกุ้งแคงยอนะคะ
กินจานเดียวถูกแล้วก่อนไม่อิ่มค่อยเอาใหม่เพราะว่า
ตำกุ้งแกงยอนะเมนูนี้
มันจะเยอะเนาะแต่มันเยอะอยู่แล้วหรอจานหนึ่งเนาะ ไม่อิ่มสั่งได้นะโควต้าได้ไม่ต้องรอเนาะเผื่อกินไปอุ้ยตายแล้วมันอร่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินสั่งได้
<laughs>
อย่าว่ากู มึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงหยุดเดี๋ยวนี้ ลูกสาว อ๋อ กุ้งแพงอยู่
กุ้งแกงยอ
ฮะ ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ มาได้เข้ามาก็ได้ค่ะเดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
ค่ะขอถ่ายรูปนะคะ
ได้เหรอนางชอบอย่างนั้นแหละ เวลาเขาไม่วุ่นแกไม่ทำอะไรนะเว้ยไปนั่งกินน้ำเย็นๆจ้ะ เวลากูแบบไม่วุ่นแต่ก็มายุ่งวุ่นวาย อ๋อเปลี่ยนคิวได้ใช่ ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่เนาะ
สามารถสั่งได้นะคะเผ็ดหลายระดับนะคะ
กี่แพ็คดีครับแพ็คละ120 บาท
ใกล้ละร้อยเท่าไหร่นะ103โอเคอันนี้102ละ
102นะนี่คือ102
อุ้ยเธอซื้อหวย ตัวไหนดี อะไรนะ
นี่ค่ะอันนี้ก็เหลานะคะ
เอาจริงนะซื้อเถอะถ้ามันจะถูกตัวไหนก็ถูก
หอยแครงปูกุ้งนะคะกุ้งสด
แค่นั้นแหละจบอย่าเรื่องมากอย่าไม่ต้องเนี่ยเอาแต่นั้นเอาแต่นี้แต่หลักๆอะซื้อเลขบ้านเลขรถเลขอะไรอายุอะไรเงี้ยซื้อไปเถอะ เดี๋ยวนะพี่คนสวย สองคนอ่ะพี่คนสวยคนเลย มีไก่ข้าวเหนียวหนึ่งมา103ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
103ครับ
เอาเผ็ดไหม
อยู่ที่103นะคะ
เอากลางๆเนาะโอเคค่ะ จ้ะ เป็น ปูม้าแข็งกับตำปูปลาร้า
โรมาแพง นะครับเมนูนี้
อะไรนะ
โอ้น้ำปลาร้านี่สุดยอดมากเลยถูกใจมากเลยนะคะน้ำปลาร้า
อุ๊ยวันนี้ก็ถือว่าตำเร็วอยู่เนาะ
น่ากินมาก
ถือว่าตำเร็วอยู่เนาะ
แล้วพี่บอยไปไหนครับเจ
ไปเก็บของนู่น
อ๋อ ไม่ว่าอยู่คนเดียว
ขอหลังบ้านขอหอยแครงด้วยเนาะ
นี่นะ จับใส่จับใส่เลยนะ
ก็ผ่านการชิมอยู่นะจับใส่จับใส่
ครับ
<laughs> ชิมทุกครกนะคะการันตีความอร่อยนะคะไม่อร่อยห้ามออกจากร้านเลยค่ะดู
ชิมทุกครกนะ ครับ
นี่ หอยแครงมาอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณแม่ติ๊กค่ะ แม่ติ๊กสวยจุงมีแฟนหรือยัง
<laughs> นี่ค่ะจานนี้ดูโอ้โห ฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน นี่
ขายดีค่ะ
ขายดีใช่ไหมคะเมนูนี้เนาะ
ใช่อาหาร
signature ของร้านนะคะขายดีมากเลยนะคะ
ก่อนเลยครับ
แล้วก็ปูปลาร้าพี่แมวอะไรพี่แมว
เมนูนี้
เผ็ดไม่เผ็ดก็บอกเจ๊ได้นะคะ สามารถบอกสั่งได้นะ
นี่อะไรครับปูปลาร้าเหรอครับ
ครกใหญ่สะใจมากเลยนะคะ ทุกคนดู นี่
มีเดี๋ยวเอาก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ปูปลาร้านะครับ
ชิมทุกครกนะคะ การันตีนะคะ ความอร่อย ปลาร้าข้นมากเลยนะ
104ค่ะ104
อยู่ที่104แล้วนะคะ
ของพี่คนนี้นะ
ได้แล้วจ้านเลย
กลับบ้าน ค่ะได้ค่ะหมูแดดเดียวนั่งด้านนี้ได้ไหมคะด้านนี้นะ
มีหมูแดดเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ไก่นี่ค่ะ
แล้วก็ไก่ครึ่งตัว
ด้านนี้นะคะ มีหมูแดดเดียว แล้วก็ไก่
ด้านนี้เลยค่ะ
ทอดนะคะ
หมูแดดแล้วก็ไก่ครึ่งตัวฝากดูแลตัวลูกค้าหน่อย
ผัดเขียวมาเลยได้มันเลย
พี่ใส่ปลาร้านะคะตั้ง5-6พอไหม ได้เนาะโอเคค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ ใบกระดาษ มา เดี๋ยวเรียกค่ะ พลอยมาแล้วพลอยมาแล้ว พลอยมาแล้ว ขายดีมากวันนี้ อีพลอยแบบโล่งอกเลย อีพลอยเครียดสัตว์ ไก่พี่
ส่วนมากจะสั่งเกาเหลากันเยอะเนาะจ๊ะ
ที่นี่ขายดีก็คือเกาเหลา
โอ้
เกาเหลาขายดีนะ
ขายดีนะคะเกาเหลา
เกาเหลาขายดี
ช่วงเย็น
หมูยอน่ากินมากเลยค่ะ
ช่วงเย็นขายก็ขายดีนะช่วงเย็น
ได้
เกาเหลานะ
พวกปูม้าหอยแครงกุ้งอะไรเนี่ยค่ะจะขายดีจะเป็น
ปูม้าแน่นๆทั้งนั้นเลย น่ากินเนาะ
ปูม้าหอยแครงกุ้งจะขายดี
โอ้
ปูม้าใช้ปูม้าไซส์ใหญ่นะครับ
ใช่ที่นี่นะจะไม่ค่อยมีแบบ ตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนาน้อยน้อยจะ
จ้ะ
สังเกตเว้ยมีแต่เหลาเหลาเหลา
เหลานะ
ส่วนมากจะสั่งเหลาทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ตำเกาเหลากินแต่เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
น่ากินมากเลย
เราเครื่องจัดเต็มเลยนะฮะร้านนี้
ยืนอยู่นี่ก็น้ำลายไหล <laughs> ต้องได้กินแล้ววันนี้
มีไก่แล้วก็มีหมูด้วยแดงเลย
ไก่ก็น่ากินนะคะ
พี่แมวเอาอะไรบ้างนะพี่แมว
ช่ำๆ
เดี๋ยว ค่ะอันเดียวเนาะ โมงเนาะ
นี่นะคะเมนู
5:30 นะคะถึงประมาณ3 ทุ่มเนาะ
รายการนะคะตำแรดแซ่บนัวนะคะ เกาเหลาปูม้านะคะ นี่ค่ะตามราคานี้นะ สามารถสั่งได้นะคะ
คุณ
กล้องอะเห็นไปถึงไข่เลยอะบอกให้ที่ขับรถออกมาเลยอะบอกไม่มีไม่มี
เออ
ก็มันไม่มีปะ
ชิมได้นะคะทุกคนดู
คุณสวัสดิ์ที่อังกฤษ
อันนี้ตำหมูยอหอยแครงนะคะ
คิด4-5พอพี่ก้อนก็ได้หรอ
เกาเหลากุ้งสด
เออนั่นแหละคิดไปเถอะแม่พลอยร้อยล้านแม่พลอยร้อยล้าน
หมูยอ ไม่ใส่ผัก
ลดให้ไม่เป็นไรหรอกหมายเลขต่อไปเท่าไหร่ตัวเอง107รู้ค่ะ เดี๋ยวไปที่รักกลับแล้วเหรอยังไม่ได้เบอร์เลย อย่าแกล้งเพื่อนนะเธออย่าแกล้งเพื่อนไม่ไป I love you ฮะ105โอ๊ยขอโทษขอโทษน้ำก่อนถ้างั้น ไม่อ๋อแป๊บนึงฮะ เออแป๊บนึงแป๊บนึง105มันไปเริ่ม06แล้วโอเค ปลาร้าเผ็ดกลางแล้วก็ไม่ใส่พริกตำไทยตำข้าวโพด เดี๋ยวตำป่าไม่เอาใช่ไหมหรือตำข้าวโพดไม่เอา
รวยๆเฮงๆนะ
ข้าวโพดหมูยอไม่เอาแต่ข้าวโพดเฉยๆไม่เอาโอเค ปลาร้าเผ็ดกลางปูม้ากุ้งยอ ขอนี่หน่อยนะน้ำตาลปี๊บ ส่งไหมครับเจ๊ตอตอ วิพลอยเล่าไปซีพลอยเราไปทำอะไรบ้างเราได้กินอินทนิลด้วยวิสาเขาไม่ได้กินหรอก อะไรนะ อุ๊ย พลอยได้กินหลายอย่างมากพลอยเล่าไปซีได้กินอะไรบ้าง พลอยเครียดจะตายกลัวคนเยอะ
เกาเหลาออก
สรุปนะไม่มีคนเลย
เกาเหลานะ
โอ้ดูปูนะคะ ตัวใหญ่มากเลย
ไซส์ใหญ่
นะ ไซส์ใหญ่เลย
ขอถาดชมพูหน่อยค่ะวิซ่า
เจ๊มีแบบพิเศษเครื่องปูอะไรอย่างนี้มีป่ะ
ไม่มีค่ะแม่พลอยพันล้าน แม่พลอยตอบหน้าตาดีอยู่แล้วกินแค่นั้นพอแล้ว เราแม่พลอยพันล้าน จะพยายามรังสรรค์ให้แม่พลอยคนสวยเนาะ
ยอด
เอาบ้านแม่พลอยอยู่ไหน
ก็เดี๋ยว
ปูกล้ามใหญ่มากๆเลยนะคะ น่ากินมาก ช่ำ
โอ้โห
ๆน้ำลายไหล
ขายดีค่ะ เอาถั่วของพลอยหน่อยมาด้วย เอาถั่วของพลอยมาด้วย
ถาดใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน
ตำไทย
ไม่ผิดหวังนะคะ มากัน 3-4 คนก็อิ่มนะคะถาดหนึ่ง
อุ้ยใส่หมูยกขึ้นหน่อยยกขึ้นก่อนหน่อย
หนึ่งครบสามคน
ยกขึ้นก่อน
จนกว่าจะหมดนะ
คุณแม่สวยจัง อันนี้เรื่องจริงนะ เราไม่อยากจะบอกว่าเราสวย
อันนี้ตำไทยเนาะ
จะมีข้าวโพดด้วยนะครับ เมนูนี้
ตำไทยข้าวโพดนะคะ
เมนูนี้จะ
ใครมาของร้านมะยมก็อย่าลืมมาแวะเจ๊ตอกแต๊กตำแรดแซ่บนัวนะครับ ของร้านมะยมนะครับ
นี่ค่ะ ดูถาดนี้ค่ะ ชอบหมูยอมากเลยค่ะ โอ้โห
หมูยอชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ สะใจ
สะใจเลย
จะได้ใกล้ๆหน้าเขาใช่ไหม
ฮะ ค่ะแม่พลอย100 ล้าน เดี๋ยวตั้งให้แม่พลอยแบบแม่พลอยพันล้านเลย อาสา ลูกชิ้นน่าจะหมดแล้วเนาะ อันไหนหมดก็ เอาฝากปูแช่ไปก่อนอันนั้นมาเอาหอยแครงเอาหอยแครง เอาแช่เลยก็ได้หอยแครงเอาหอยแครงมา
อันนี้เป็นตำไทยเฉยๆนะคะ
น้อยมากเดี๋ยวสั่งเขาจะสั่งพวกเราก่อนเดี๋ยวค่อยสั่ง107ไม่เผ็ดเนาะ
จ้ะ
ไอ้ตำปูมาไม่ล้าเนาะใช่ไหม ตำกุ้งยอกับตำปูมากุ้งยอเนี่ยปลาร้าเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมโอเคนะ
หอยแครงเลยนะไม่กินหอยแครง
ฮะ
โคตรเผ็ดนะ
อะไรโคตรเผ็ด
ก็รู้อยู่ว่ากินเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดอะไร ก็รู้อยู่เดี๋ยวไม่มา
อารมณ์เสีย
ก็รู้อยู่กี่ครั้งก็ต้องกินแบบนี้
สองตำเลยครับ
หิวเหรอหิวเหรอ หิวเหรอ อย่าเหวี่ยงแม่อย่าวีนแม่อย่าวีน
ดูนะ
ไม่เธอรู้ไหมนางนี่ขยับตาแต่ฉันอย่าเผ็ดอย่าเผ็ดอย่าเผ็ด
พริกสองตำครับ
เออ ตบเลยตบเลยล้อเล่นนะอย่าไปว่านาง
เอาขนมจีนให้ด้วยเด้อ
เมนูนี้พริกสองตำนะครับ
เร็วๆใจเย็น ขนมจีนให้นางด้วยนางหิวแล้วตอนนี้ปอบลงเร็วๆปูมากุ้งยอ
โอ้โหดูพริกนะคะทุกคน <laughs>
ปูม้ากุ้งยอ ต้องเผ็ดนะครับ เมนูนี้ถ้าไม่เผ็ดไงก็
อะไรนะ
ไม่ค่อยดีนะ
โอ้โหปูมีไข่ด้วยค่ะทุกคน
ขอกุ้งสด
ไข่ปูแน่นๆเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ลูกค้าประจำ
ค่ะ
อาหารทะเลนี่ต้องเผ็ดๆนะครับ
อะไรนะอุ้ย
<laughs> กระโดดออกจากครกนะคะ
ปูกระโดดจากครก
<laughs> ยังเป็นๆอยู่เลยนะคะ การันตีค่ะ
ปูยังไม่ตายนะ
ครกใหญ่สะใจมากเลยค่ะ กินทั้งบ้านนะคะจานนี้
สามคนหมดเลยครับนะ
ครกนี้
พวกนี้โอ้โห
ชอบน้ำปลาร้ามากเลยค่ะข้นมาก
มันจะมีสองสูตร
โอ้เจบอกว่ามีสองสูตรนะคะ น้ำปลาร้า
ปลาร้าสองสูตรนะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองนะน้ำปลาร้า
นี่ถาดใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนดู
เท่าไหร่ครับจานนี้
250
250
250นะคะโอ้โหอิ่มทั้งบ้านเลยค่ะทุกคนดู
เขากินหมู
ฮะเหรอคะ
กิน8คนเลยนะครับจานนี้
โอ้
เขากินเผ็ด
เขากินเผ็ดเนาะ
สัมภาษณ์ได้เลย
ไข่เผ็ด
เตรียมกล้องนะลูกเดี๋ยวกล้องจะไปหาหนูนะลูกนะ หนูต้องตอบว่าอุ้ยส้มตำร้านนี้ยืนหนึ่งในตำนานมากอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย เสิร์ฟนาน กูล้อเล่น ตำกุ้งเหรอ
อย่าลืมติดตามช่องแม่แอน Channel ด้วยนะคะ
ยิ้มค่ะหวานๆจ้ะ หวานหวานๆจ้ะอุ้ยสวยค่ะหวาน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 
สวัสดีค่ะโอ้โห จากช่องแม่แอน Channel นะคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยมาก
รู้สึกว่าจะเผ็ดมากเลยนะคะ <laughs> พริกเต็มกำมือเลยค่ะ ประมาณ100 เม็ดนะ เจ๊ชิมให้ดูหน่อยค่ะ
เป็นป้า
เจ๊เจ๊ฉันไม่ใช่เจ๊
เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยมากจ้า มีไก่ด้วยเนาะ ไก่ครึ่งตัวนะคะ
จ้า
ปูม้า
กุ้งถึงปูถึงมากจ้า
จ้าเครื่องถึงนะคะ ทุกอย่างโอเคนะคะ ดูนี่ถาดเบ้อเร่อเลยค่ะ น่ากินมากค่ะสองโอ้โหสองถาดเลยเหรอคะ โอ้โห
อีกถาดหนึ่งไม่ใช่หรอ
สามเหรอคะโอ้สั่งสามถาดเลยนะคะ
มันไม้ยอมไหมที่แบบ
ไม่ปูมาทางนั้นไม่ล้าใช่ไหมคะ
ไม่